ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามว่า Royal Enfield นะครับ หกห้าศูนย์ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้ายังไง เพราะว่าผมเคยทำเปลี่ยนข้างหลังไปแล้วมันง่าย แต่ข้างหน้ามันไม่เหมือนกัน แต่ตอนนี้รถผมอะเปลี่ยนเป็นปั๊ม Radial Mount ไปแล้วนะครับ แต่ว่าปั๊มเดิมยังอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับว่า เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าทำยังไง ถ้าเพื่อนๆอ่าไปที่ผ้าเบรกหน้านะครับ จะเห็นว่ามันมี อันนี้ผมถอดไปแล้วไง แต่จริงๆถ้าติดอยู่กับรถมันจะมีสายน้ำมันติดอยู่ใช่ไหม ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเนี้ย เอาสลักออกก่อน นี่นะครับ ดึงสลักออก ถ้าเป็นผ้าเบรกหลังอ่ะ มันสามารถที่จะดึงตัว ไอเหล็กเนี้ยออกได้เลยนะครับ แต่ข้างหน้ามันจะไม่สามารถดึงออกได้นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือเนี่ยครับ เพื่อนๆจะเห็นรู รูอันฝั่งนี้นะครับ มันจะมีรูใหญ่ นะครับ กับรูเล็ก ให้เพื่อนๆอ่ะหาอะไรก็ได้นะครับ ตะปู เล็กๆแหลมๆหรือว่าเหล็กอะไรก็ได้นะครับ ทำการจิ้มไปที่นี่นะฮะ อ่าแล้วก็ ทำการทุบตอกลงไปนะครับ
เวลาตอกเพื่อนๆก็ระวังปั๊มเป็นรอยด้วยนะครับพยายามหาผ้าหรืออะไรนิ่มๆมารองด้วยนะครับ
ประมาณนี้นะฮะ ตอกไปเลยแรงๆครับ ตอกสองสามทีออกนะฮะฮะตอนนี้ ผ้าเบรกก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้แล้วนะครับเนี่ยครับ เหตุผลที่ต้องทุบนะฮะก็เพราะว่าเนี่ยครับถ้าเพื่อนๆดูสังเกตดู เห็นไหมครับว่ามันจะมี มีเดือย เดือยล็อกนะครับ ถ้าไม่ทุบมันก็จะไม่ออกนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกก็ง่ายๆครับ ก็คือเราสามารถ ดึงออกมาเลยผ้าเบรก อ่าเดี๋ยวผมจะสมมุตินะครับอ่าเดี๋ยวสมมุติว่าอันนี้เป็นผ้าเบรกใหม่ ผมเพิ่งแกะออกเลย วิธีการใส่ก็ใส่จาก ด้านฝั่งที่มีปั๊มก่อนนะฮะนี่นะฮะ ใส่เข้าไปเลย นะครับ แล้วจากนั้นก็เอาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใส่ ใส่ให้ชิดฝั่งนี้นะฮะนี่ฮะ มันจะมีเดือยล็อกตรงนี้ เนี่ยนะฮะ นี่นะครับ ก็ให้ทำการเกี่ยว นี่นะ ฮะเกี่ยวกับตรงนี้นะฮะ อ่า จากนั้นเราก็ใช้หมุด ที่เราตอกออกเมื่อกี้นะครับเสียบเข้าไปเลย วิธีการใส่ก็เหมือนเดิมครับ แต่ในขั้นตอนการตอกนะครับ ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวผ้าเบรกอ่ะ มันจะ กระดอน เข้าไปข้างในนะฮะมันจะกระดอนออกจากเงี้ยงเลยนะครับ ออกจากเดือยนะให้เราหาอะไรก็ได้นะครับ ที่มันใหญ่พอๆกับจานเบรกอ่ะมาค้ำไว้ นะครับ เพื่อไม่ให้มัน ดิ้นหลุดนะฮะ นี่ฮะก็คือหาอะไรค้ำไว้ อะไรก็ได้ครับ ให้มัน ใหญ่พอๆกับจานเบรกนะครับอ่าแล้วเราค่อยมาตอก
ก็เหมือนเดิมที่ย้ำไว้นะครับ เวลาตอกหาผ้าหรืออะไรนิ่มๆนะครับ มาลองปั๊มเบรกด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นรอยถลอกนะครับ จะไม่สวยเอา ไปครับ ก็เริ่มตอกกันเลยครับ ก็ นี่นะครับ ต่อเข้าไปจนเห็น รูนะครับเอาไว้เสียบ หมุดนี่นะครับ ก็ หลังจากเสียบหมุดก็โอเคครับเอาไปใส่กับจานเบรกได้เลย ยังไงถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับ